สวัสดีครับ วันนี้ลุงอิดจะพามาดู อย่างที่เคยรับปากเอาไว้ว่า จะให้ดูท่อนพันธุ์ สองอย่างนะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ย นี่นะครับ คือ อันนี้ต้นพันธุ์ของ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ เห็นไหมมันจะออกเหลืองๆกว่า ส่วนอันนี้คือ นรกจักรพรรดินะครับ ทั้งใบทั้งต้นอะไรต่างๆเนี่ย ของ นรกจักรพรรดิจะเขียวกว่านะครับ อ่ะ จะให้ดู นี่ฮะ อันนี้คือ ผมจริงๆต้นมันยาวกว่านี้นะฮะ แต่ว่าผมตัดมานะครับ ก็ เดือนถึงเดือนครึ่งนะครับนี่เห็นไหมอ่อนมากเห็นไหมนะครับ ให้วัวกินได้เลยไม่ต้องสับนะครับ ไม่ต้องสับ เดี๋ยวผมจะ ตัดให้ดู นะฮะ ให้ดูนะ นะฮะตัดง่าย แค่ผมใช้ มีดที่ เนี่ย ขาดแล้วนะครับ ให้ดูส่วนอันนี้นี่ แข็งกว่านะครับ ของเอ่อนรกจักรพรรดิแข็งกว่านะ นะครับ วิธีดู ว่าเป็นนรกจักรพรรดิแท้ ก็ให้ดูที่ เส้นรอบวงด้วยนะครับ นี่ฮะเขาจะรีรีนะครับ รีรี ถ้าเป็น ปากช่องหนึ่งเขาจะกลมนะครับ อันนี้ก็รีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นไหม ความแตกต่าง ของสองท่อนนี้ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเนี่ย จะเหลืองเขียวเหลืองแล้วก็อ่อนนุ่มนะครับ ส่วน นรกจักรพรรดิเนี่ยจะออก เขียวตองอ่อนนะครับ นะหรือว่าเขียวเข้มไปเลย เขียวตองอ่อนนะฮะ นะครับคือพูดง่ายๆเขียวกว่า ถ้าปักช่องหนึ่งเนี่ยจะเขียวที่สุดนะครับ นะฮะ อันนี้เดือนถึงเดือนครึ่งนะครับ อีกสักครึ่งเดือนก็เป็นท่อนพันธุ์ได้เลยนะครับ เนี่ย ที่ผมแกะให้ดูเนี่ยนะครับเห็นไหม อันนี้คือตา ตานะครับ หรือว่าหน่อมัน ที่มันจะเกิดเป็นใบเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าหากว่าเราชำน้ำตรงนี้เนี่ย เห็นไหม รากมันเตรียมออกเห็นไหมจุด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 นี่ฮะ นะครับ อ่าเห็นไหมเห็นแล้ว ที่เป็นจุดดำๆนั่นแหละคือ รากมันจะ อ่างอกออกมานะครับ ก็ เช่นเดียวกันนะครับทั้ง นรกจักรพรรดิและก็ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ จะเห็นว่า นรกจักรพรรดิเนี่ยหน่อเขาจะน้อยนะครับเล็กๆ แต่ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ คำว่าซุปเปอร์คือมากคือเยอะอะไรเงี้ยลีฟคือใบเห็นไหม แค่ต้น นี้ หน่อมันออกมาแล้ว พร้อมจะออกมาเป็น อ่า เป็นยอดเป็นใบเห็นไหม หน่อมันยาวมากครับเนี่ยเห็นไหม ที่ผมจับอยู่เนี่ยที่ลุงอีจับนี่นี่นี่ นี่คือความแตกต่างนะครับ ส่วน นรกจักรพรรดินิดหนึ่งแค่นี้เองนะฮะ ส่วนนี้ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ซุปเปอร์ลีฟ ใบเยอะใบมากนะครับนะ เห็นไหมความแตกต่างของมันนะครับ พอมาดูที่ใบ อ่า ดูที่ใบก็เช่นเดียวกันเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆใบ มาดูท่อนแล้วก็ดูใบ เห็นใบไหม อันนี้คือใบของนรกจักรพรรดินะครับ ส่วนนี้คือใบของท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ความแตกต่างของมันนะ นรกจักรพรรดิเนี่ย โปรตีนจะต่ำกว่าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ ต้นเขาใหญ่นะครับแล้วก็สูงเพราะฉะนั้นปริมาณนี้ได้เยอะได้เยอะมากนะครับได้เยอะมาก ส่วน ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเนี่ย โปรตีนสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ ความอ่อนนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมความอ่อน ความหอมนะฮะ ก็ทำให้วัวนี่ชอบนะครับ ถ้าลุงอิดถือไปอย่างเงี้ยสองอันเนี่ยวัวจะมาวิ่งมากินแออ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ เรามาสรุปกันนะฮะ ที่มีเพื่อนๆเคยถามว่าตกลง ทั้งปากช่องหนึ่ง นรกจักรพรรดิแล้วก็ ท้ายเขื่อนนั่นนี่อันไหนดีกว่ากัน นะครับ ลุงอิดจะบอกว่า ปากช่องหนึ่งมันแข็งใบมันน้อยนะครับปากช่องหนึ่งนะ ใบมันแข็ง ใบมันแข็งตรง แต่ว่าจำนวนใบนี่น้อยนะครับ ต้นก็แข็งนะครับ แล้วก็ได้ปริมาณที่น้อย ส่วนนรกจักรพรรดิเนี่ย ใบก็จะเยอะนะครับ ใบก็เยอะเห็นไหม ใบก็จะเขาเริ่มโงะเห็นไหม โค้งลงนะครับ ถ้าเป็นบักช่องหนึ่งนี่ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ชี้ขึ้นไปเลย นะฮะได้เยอะ กอหนึ่งเยอะ เยอะมากนะครับ ส่วน ท้ายท้ายเขื่อนนะครับ ในปริมาณหนึ่งไร่นะครับ ได้น้อยกว่า นรกจักรพรรดิหน่อยหนึ่งนะครับ น้อยกว่าเป็นตันแหละฮะเป็น สมมติว่าหนึ่งไร่ได้ สมมตินะ สิบต่อเก้าอะไรประมาณนี้สิบต่อแปดประมาณนี้ อันนี้จะได้น้อยกว่าครับ แต่ว่าข้อดีคือ ความหอมวัวควายชอบ เหมาะสำหรับ วัวควายที่กำลังให้นมลูกอะไรประมาณนั้น หรือว่า วัวน้อยอะไรประมาณนั้น ครับ สรุปแล้ว มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน แต่ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ปริมาณที่เยอะนะครับ เลี้ยงวัวเยอะ ลุงอิดแนะนำว่า นรกจักรพรรดิไปเลยครับ ส่วนถ้า วัวไม่เยอะนะครับ ก็ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟได้นะครับ ไร่หนึ่งก็ เลี้ยงวัวได้ประมาณสี่ตัวห้าตัวนะฮะ ตัดแล้วก็หมุนเวียนไปนะครับ นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ มา สรุปให้ดูนะครับว่า ระหว่าง ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟกับนรกจักรพรรดิเนี่ยผลเป็นยังไงนะครับ สรุปให้ฟังแล้วนะฮะฟันธงว่า นรกจักรพรรดิมาอันดับหนึ่งนะครับ ในความที่ปริมาณเยอะนะครับวัวควายกินอิ่ม ส่วน ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเนี่ย นะครับก็รองลงมานะครับ ส่วนปากช่องหนึ่งนี่ตอนนี้ความนิยมก็น้อยๆลงไปแล้วนะครับ มันแข็ง แข็งกว่าวัวกินไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำได้นะครับ ถ้าเรา ใส่บดเสร็จแล้วก็ไปทำหญ้าหมักนะครับ ข้อดีนี้คือ เดือนครึ่งนี่ เห็นไหม ไม่ต้องบดสับกินได้เลยนะครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็สั่งท่อนพันธุ์ หญ้านะครับ ท่อนละหนึ่งบาทนะครับ ทั้งนรกจักรพรรดิและก็ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองอย่างนะฮะ ไงโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ